ดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กเขมราฐจะขอพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวปาฏิหาริย์สุดอัศจรรย์ของหมอลำสาวน้อย ที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ค่ะ เธอคือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยผู้ถูกขนานนามว่า วาจาสิทธิ์ ในงานเปิดฤดูกาลแสดงหมอลำของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์กลับไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง เมื่อฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ผู้คนเข้าชมงานน้อยกว่าที่เคยเป็นมา สร้างความกังวลใจให้กับทั้งทีมงานและแฟนคลับ แต่แล้วเรื่องราวเหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้น เมื่อวาจาสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋งได้พลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวสุดอัศจรรย์นี้ถูกเปิดเผยโดยพี่หมอนอิง ผู้ติดตามและดูแลอุ๋งอิ๋งอย่างใกล้ชิดค่ะ ขณะที่บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความเงียบเหงา อุ๋งอิ๋งได้พูดขึ้นมาลอยๆออกไป ไม่มีการจุดธูปขอพร แต่เหมือนกับพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ปู่จ๋า ถ้าคนเยอะเหมือนทุกปี หรือฝนไม่ตก ให้พ่อนดลเพิ่มหัวหมูเป็นเก้าหัวเลย แล้วคืนนี้ขอให้คนเต็มสนาม ให้ฝนหายไปเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากคำพูดนั้นคือ ปาฏิหาริย์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ฝนที่เคยโปรยปรายอย่างหนัก กลับหยุดตกสนิทตลอดทั้งคืน ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายจนเต็มพื้นที่หน้าเวที ไม่ใช่แค่เพียงผู้ชมในงานเท่านั้น แต่ยอดคนดูในกลุ่มไลฟ์สดก็เพิ่มขึ้นอย่างถล่มทลายเช่นกัน ปาฏิหาริย์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งค่ะ เพราะก่อนหน้านี้แฟนคลับหลายคนก็ได้เล่าเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเธอมาโดยตลอด ทั้งเรื่องการให้โชคลาภที่ตรงกับความเป็นจริง หรือแม้กระทั่งการที่แฟนคลับนำคำพูดบางประโยคของเธอไปท่องเป็นคาถาอุ๋งอิ๋ง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง เรื่องราวเหล่านี้จึงทำให้หลายคนเชื่อกันอย่างสนิทใจว่า อุ๋งอิ๋งคือบุคคลพิเศษที่ฟ้าประทานมาเกิด เพื่อมาสร้างความสุขและปาฏิหาริย์ให้แก่ผู้คน หลังจากการเปิดเผยเรื่องราวนี้ออกมา แฟนคลับจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจอย่างท่วมท้น โดยส่วนใหญ่ต่างเชื่อมั่นในความคิดว่า คนดีทำอะไรก็ได้ดี พูดอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ไปหมด หรือปาฏิหาริย์มีจริง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ค่ะ ในท้ายที่สุด เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้เราเห็นว่า ความเชื่อและศรัทธาเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเชื่ออย่างมีสติ เราควรใช้เรื่องราวเหล่านี้ เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดี เพราะเมื่อเราเป็นคนดี สิ่งดีๆ ก็มักจะเกิดขึ้นกับเราเสมอ ในฐานะสื่อมวลชน ดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ และขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เหมือนกับที่น้องอุ๋งอิ๋งสามารถนำพาความเจริญมาสู่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ขอให้ชีวิตของทุกคนเต็มไปด้วยพลังบวกและปาฏิหาริย์ดีๆ ตลอดไป